ท่านปรมาจารย์เย่ว์เอ๋อเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนเขาจะตายไปแล้วจริงๆ ไม่มีสัญญาณอะไรเลย ไม่จริงลูกชายข้า ใคร ใครมันกล้าสังหารลูกชายของข้ากัน ข้าจะสังหารมันเอง หลี่ซ่งเทียนคนของพวกเราสังหารคนของพระราชวังทั้งสิบที่ต่อต้านทั้งหมดแล้ว พวกเจ้าทุกคนถ้าออกไปแล้วให้บอกว่าพ่ายแพ้กับข้าเท่านั้นอย่าพูดเรื่องคำสาปโลหิตอีก อย่างน้อยพวกเจ้าก็จะไม่ถูกสังหารแล้วนะ เอาละออกไปซะ ลูกของข้าเป็นเป็นไปไม่ได้ นั่นไงพวกเขาพากันออกมาแล้ว หลี่ซ่งเทียนมันเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ ข้าว่าพวกเราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า ใช่แล้วใช่แล้ว ครั้งนี้เกือบจะตายจริงๆแล้ว เฮ้อคนที่ออกมานั่นศิษย์ของสำนักตงเทียนทั้งหมดเลยไม่ใช่หรือไง เดะเดี๋ยวก่อน ทำไมพวกเจ้าถึงออกมา แล้วคนของพระราชวังทั้งสิบเล่า เดี๋ยวก่อน ทำไมพวกเจ้าถึงออกมาได้กัน หลี่ซ่งเทียนมันอยู่ไหน หลี่ซ่งเทียนเขายังอยู่ข้างใน เขาอยากจะได้สิบอันดับแรกไว้ครอบครองเองก็เลยไล่พวกเราออกมา ถ้า ถ้าอย่างนั้นซื่อถูเสียถูกหลี่ซ่งเทียนสังหารจริงๆงั้นเหรอ ใช่ ใช่แล้ว พวกเราก็ถูกบังคับให้ออกมาเหมือนกัน จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นราชาปีศาจที่จำแลงกายมาแน่ๆ เวนเอ้ย ลูกชายของข้า ท่านจักรพรรดิใจเย็นๆก่อน เรื่องมาถึงขนาดนี้ไม่จำเป็นจะต้องเศร้าแล้ว ใช่แล้ว ข้าจะแก้แค้นให้กับลูกชายของข้าเอง เอาล่ะทุกคนได้เวลาที่พวกเราจะต้องออกไปกันแล้ว สิทธิ์ในการเข้าเส้นทางสวรรค์มีถึงสิบคน แต่ตอนนี้พวกเรามีแค่เก้าคนเองนะ อะแฮม เจ้าหูตี ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่กัน ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็นับข้าเข้าไปด้วยคนก็กลายเป็นสิบแล้ว ทำไมพวกเราจะต้องทำแบบนั้น ครั้งนี้พวกเจ้าทำเรื่องใหญ่เกินไป พวกพระราชวังทั้งสิบจะต้องรอเจ้าอยู่ข้างนอกแน่นอน และแม้แต่สำนักตงเทียนที่อยู่ข้างนอกก็พร้อมที่จะฆ่าเจ้าได้ทุกเมื่อ ข้าไม่สน เจ้าก็รู้ว่าก่อนที่พวกเราจะได้ตำแหน่งนี้มา มันยากแค่ไหน แล้วทำไมเราจะต้องมอบมันให้กับเจ้าฟรีๆด้วยกัน ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องการอะไร มาช่วยข้าซะ ช่วย ช่วยยังไง หลังจากที่ออกไปแล้วคงมีการต่อสู้กับสิบพระราชวังแน่ๆ เมื่อถึงตอนนั้นพวกเจ้าจะต้องมาช่วยเรา ข้าเจ้าหูจี เฮ้อ ถ้าข้าช่วยเจ้าก็ไม่ใช่กับการลนหาที่ตายท้าทายสิบพระราชวังหรือไง ข้าไม่ได้บ้าขนาดนั้น ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเจ้าจะชนะและได้สิบตำแหน่งมาครองในที่แห่งนี้ แต่ถ้าออกไปเจ้าก็ต้องตายด้วยพลังของสิบพระราชวังอยู่ดี ก็ได้ข้าจะให้ความเท่าเทียมกับเจ้า ขอเพียงเจ้ามาอยู่ข้างพวกเรา ข้าจะไม่ให้เจ้าทำอะไรที่เสี่ยงเป็นอันขาด ก็ได้ถ้าเจ้าพูดอย่างนั้น ข้าจะยอมตกลง นั่นไงพวกมันออกมากันแล้ว ทำไมทายาทของสิบพระราชวังหวงฟู่และจูเกะถึงอยู่ข้างพวกมันกัน หลี่ซ่งเทียนเจ้ากล้าสังหารลูกชายของข้า ข้าจะแก้แค้นให้เขาเอง หยุดซะ อะไรเจ้าเพิ่งจะกลัวหรือไง ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว กลัว ฮะ กลัวบ้าอะไรกัน ตอนนี้พวกข้าคือคนที่ได้รับเลือกสิบคนแรกให้ขึ้นไปยังเส้นทางสวรรค์ เจ้ากล้าลงมืออย่างนั้นเหรอ แล้วยังไงใครจะกล้าหยุดข้าคนนี้กัน ท่านปรมาจารย์เย่ว์เอ๋อพวกเราสิบคนได้ผ่านการทดสอบแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราสิบคน พวกท่านสองคนจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ หลี่ซ่งเทียนเจ้าคิดจะให้ท่านสองปรมาจารย์ช่วยอย่างนั้นหรือ โง่เขลา เจ้าไม่รู้หรือไงว่าท่านปรมาจารย์เย่ว์เอ๋อได้มั่นกับลูกชายของข้านะ นั่นมันก็จริง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ไม่เชื่อเจ้าก็ลองถามท่านปรมาจารย์เย่ว์เอ๋อของเจ้าดูสิ ไม่ว่าข้าจะถามอะไร ท่านปรมาจารย์เย่ว์เอ๋อก็ต้องช่วยข้าสังหารเจ้าอยู่ดี ท่านจักรพรรดิหยุดซะ อะไร ท่านปรมาจารย์เย่ว์เอ๋อนี่ท่าน ท่านจักรพรรดิตามกฎแล้วเรื่องนี้ได้ถูกตัดสินไปแล้ว ท่านไม่มีสิทธิ์สังหารเขาต่อหน้าพวกเราสองคน แต่ลูกชายของข้าท่านจะให้เขาตายอย่างไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือ ท่านจักรพรรดิข้าบอกไม่ให้ท่านสังหารเขาต่อหน้าพวกเราสองคน ไม่ได้ห้ามให้ท่านสังหารเขาสักหน่อย ฮ่าฮ่าได้ข้าเข้าใจแล้ว วันนี้ข้าจะกลับก่อน หลี่ซ่งเทียนและพวกเจ้าสิบคนจงฟัง ตอนนี้พวกเจ้าทั้งสิบได้รับสิทธิ์ในการเดินไปในเส้นทางแห่งสวรรค์แล้ว ข้าจะเปิดเส้นทางแห่งสวรรค์อีกสามวันข้างหน้า พวกเจ้าก็พยายามเอาชีวิตรอดให้ถึงวันนั้นแล้วกัน น้องสาวเจ้าพูดแบบนั้นกับจักรพรรดิซื่อถูจะไม่เป็นไรอย่างนั้นหรอ ยังไงซะถ้าพวกเขาตายไปพวกเราก็ต้องรับผิดชอบนะ บรรพชนซื่อถูขอให้พวกเราซื่อถูเสียขึ้นไปด้วย แต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว ในเมื่อตอนนี้เราทำภารกิจไม่สำเร็จแล้ว ท่านจะอธิบายเรื่องนี้กับเขายังไง ก็จริง งั้นก็ตามที่เจ้าว่าแล้วกัน ซ่งเถียนดูท่าแล้วสิบพระราชวังกับพวกเขากำลังวางแผนอะไรกันอยู่เลยนะ พวกเรากลับกันก่อนแล้วค่อยพูดเรื่องนี้